สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลักนะคะ ช่องคุณลักพักผ่อนค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูจากปลากระป๋องง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็หาไม่ยากค่ะ เมนูนั้นก็คือ ทอดมันปลากระป๋องค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันนะคะ ก็มีไม่เยอะเลยค่ะ มีถั่วซอย ใบมะกรูดซอย น้ำปลา แป้งทอดกรอบ ปลากระป๋อง น้ำตาลทราย ไข่ แล้วก็พริกแกงเผ็ด แค่นี้เลยค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปทอดกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนู ทอดมันปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวชิมดู เข้มข้นมาก อร่อยไม่ง้อน้ำจิ้ม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ